สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูก สำหรับวันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่มีเวลาในการจัดการบริเวณบ้าน มีผู้ช่วยอยู่สองตัว ดูภาพค่ะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะช่วยในเรื่องอะไร มาค่ะทุกคน งานวันนี้อยู่ตรงพุ่มไม้นี้ พุ่มไม้บานบุรี ดอกเยอะมากๆ ดอกดก ออกดอกทุกข้อ ทุกกิ่ง แต่ในส่วนที่อยู่ข้างบ้าน เขาโดนร่ม ชายคา เขาไม่ออกดอก แล้วก็ยาวขึ้นยาวขึ้นบานบุรีถ้าอยากให้เป็นพุ่ม ก็ต้องตัดแต่ง เพราะถ้าเราปล่อยให้ยาวไปเรื่อยๆตามใจ ยอดเขาก็จะพุ่งไปข้างบน พุ่งไปหาแสง ยายก็เล็ม ยอดที่เป็นยอดกระโดงออก วิธีนี้คือวิธีการที่ทำให้ดอกบานบุรีมีดอกมากขึ้น ตัดกิ่งกระโดงออกค่ะ ตัดออกให้หมดเลย ตัดแต่งกิ่งที่แห้ง กิ่งที่ไม่มีดอก กิ่งที่แทงยอดขึ้นไปเฉยๆ ตัดออกให้หมดค่ะทุกคนสวยไหมคะทุกคน สีเหลืองเต็มหน้าบ้าน ก็มีอยู่พุ่มเดียว แต่ดอกเยอะมากๆ บานบุรีนี้ถ้าปล่อยให้แทงยอดออกไปเยอะๆ เขาก็จะไม่ค่อยออกดอก เพราะฉะนั้น กิ่งที่เป็นกิ่งกระโดง กิ่งแก่ กิ่งที่ไม่ออกดอกและกิ่งแห้ง เราก็ควรตัดแต่งทรงพุ่มออก เพื่อเป็นการเร่งให้เกิดดอกออกให้เราเชยชมได้เยอะๆ ได้ดกๆ จะได้มีดอกบานบุรีสีเหลืองเต็มต้น เต็มทรงพุ่ม สวยๆให้เราชื่นชมในทุกๆวัน ดอกบานบุรีนี้ จะออกดอกตลอดปี เพราะยายปลูกไว้หน้าบ้าน ก็จะเห็นดอกเขาออกตลอดปี ก็อย่างที่บอกเราต้องคอยเลาะ คอยเล็ม คอยตัด คอยแต่งกิ่งที่ไม่สวย ยอดที่เขียวๆเยอะๆ กิ่งที่เขาแห้ง กิ่งที่เขาตาย เราต้องตัดแต่งออกบ้างนะคะ การดูแลรักษาก็ไม่ได้ยาก การให้น้ำให้ปุ๋ยก็เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ได้เร่งปุ๋ยให้ดอก แต่เขาจะออกดอกให้เราเชยชม หากเรารู้วิธีที่จะทำให้เขาออกดอกได้ตลอดปีค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมทำความสะอาดที่ร่วมตัดแต่งทรงพุ่มของบานบุรี ให้เข้าที่เข้าทางให้สวยแล้วมีดอกให้เชยชมแบบนี้ หากท่านชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ยายขอบคุณและสวัสดีค่ะ <laughs>